ตาจานเม้าเหลืออ yes, ีกอันบะมีหลายโูจานนะนี้อยกาด้จานเมอเมค่กอกโสปีชย่าไโสนย่า้เรียนะยาเป็ดโอเคโอเคี่มาดูอม

บลกกัดอนนเไลกกัดไหนอันนี้นะ่านะ่างเงี้ย <laughs> ลูกกดแท่ลูกดกเดเเียนะเบี้ยวนะขอขอบนะขอบมันแ่บเนลูกกดทำลูกดกดทำเขอบอ่ะเออ